คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เป็นวันเริ่มต้นใหม่ของเดือนสิงหาคมนะครับ สิ่งใดที่ไม่ดีของเดือนที่แล้วก็จบสิ้นกันไปนะครับผมก็มาเริ่มต้นใหม่กับเดือนนี้ครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม แอดให้เด่นสี่รองเจ็ดครับผม สามตัวศูนย์สี่สามกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดครับสองตัวสี่ศูนย์สี่สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดตัวกันเป็นศูนย์สามนะครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออกหนึ่งห้าหนึ่งกับศูนย์แปดครับหลุดนะครับผม ปกติครับผมแปดหกสี่กับศูนย์เจ็ดครับ ก็ทำได้แค่วิ่งลูดครับผมวิ่งลูดสี่กับวิ่งลูดเจ็ดนะครับผมล่างบนเลยเจาะไม่เข้าครับผม VIP ครับผมเจ็ดหกเจ็ดกับหกสองก็ได้แค่วิ่งลูดเจ็ดเหมือนเดิมครับ สรุปว่าสรุป ผลวันสุดท้ายของเดือนกรกฎานะครับผมก็ทำได้แค่วิ่งลูดนะครับสามเด้งครับผมเจาะไม่เข้าครับ ก็ขอเริ่มต้นใหม่กับเดือนใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับหนึ่ง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นเจ็ดครับผม เด่นเจ็ดรองเป็นเก้านะครับ เด่นสามตัว ห้าเจ็ดศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้เก้าเก้าห้าครับ ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองสองตัวกันครับแล้วก็จะเอาห้าเจ็ดศูนย์นะครับผมสามตัวเด่นเก้าเก้าห้าสามตัวรองนะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังเป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเจ็ดครับผมเด่นสามตัวห้าเจ็ดศูนย์ตัดสองตัวได้เจ็ดศูนย์ครับ กับเจ็ดห้านะครับผม รองเก้าครับผมรองสามตัวเก้าเก้าห้า ตัดสองตัวได้เก้าสองครับ เก้าห้าครับผมเก้าสองก็จะมาจากเก้าเก้านะครับผมเก้าสองตัว สุดท้ายเป็นตัวกันครับผมตัวกันจากชุดเด่นเป็นห้าศูนย์ครับ ตัวกันจากชุดรองจะไม่มีนะครับผมเพราะตัดหมดแล้วครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับนอยรวม นอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผมประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนอ่าหนึ่งสิงหาคมครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้ได้เด่นเจ็ดรองเก้าครับผม เด่นสามตัวห้าเจ็ดศูนย์รองสามตัวเก้าเก้าห้าครับ เด่นเจ็ดรองเก้านะครับผมเด่นสามตัวห้าเจ็ดศูนย์รองสามตัวเก้าเก้าห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้ารองสองตัวเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าตัวกันเป็นห้าศูนย์ครับ เด่นสองตัวนะครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดห้ารองสองตัวเก้าสองเก้าห้าเก้าเก้าตัวกันเป็นห้าศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเจ็ดรองเก้าครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นเจ็ดรองเก้าก็นำไปใช้ได้เลยครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับ สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีต้อนรับเดือนใหม่นะครับผมสวัสดีครับ